เฮ้ย เดี๋ยวกูจะตบพวกมึงให้เละเลยอ่ะ
ใจเลยครับลูกพี่จัดมันให้เละไปเลยอ่ะอืม ก็มาดิครับ pjy Gamer เสนอตอนวันหนึ่งโอเมนเดินเข้าป่าเจอลิงปากดีในแรงคอนให้เสียงทายโดยลำโพง ว่าแบบว่าโปรลีกเขาเขาลืม <coughs>
แล้วพี่เตะออกทำไมเนี่ย
ฮะ
<chuckles> มวยเขาเตะออกคุณดึงมา
กูมาขวาวะ มีดึงปะ มาบุกป่าเลยบุกป่าเลยเอ้าเอ้า
ไม่ไม่มันจบล่างมันจบล่าง
อ๋อเหรอ งั้นมึงไปดึงบูมันบูมันออก ขวาสอง ถ้าโลมมิ่งมันอยู่บนเนี่ยกูไปบุกบุกบูกับมึงละ ดึงออกได้ปะดึงออกเฉย
ได้
สวย
ไม่มีมา
เฮ้ยมาตรงเมดได้ปะกูขังเมดได้ว่ะตรงกลางอ่ะ
ต้องหันมา
โอ้ เฉย พอก่อนนะเชื่อกูเหอะช็อตเนี้ยมันจะรวมตัวเล่นละ ดึงสวยมวยจะจัดการได้ไหม
ได้
มันจะฟิกปะ ชึบอืมยัดแค่ของจริง
อุ้ย อย่าแตกนะ
โห ไม่ใช่ timing กูว่ะจะเดินมา
นี่จะได้นะมวยอ่ะ มวยได้ปะ มวยทำมวยยังไง
เอา
มวย
เอ้ยแม่งแข็งไอ้เหี้ย
ยังไง
มึงมาหน่อยมึงมา ขวาเอลสุ
ไอ้เหี้ยนั้นก็สกิลสองไอ้เหี้ยนี่ก็โตมาไอ้สัตว์อะไรก็ไม่รู้
แป๊บแดงนิกไปดึงดึงดึงทีแป๊บแดงแป๊บแดง
มันอยู่บน
เจ็บจังวะ ลิงอยู่ไหนอะ
ล่างโลจัด ลิงมันยังไม่ใช่บูเลย ลิงยังไม่ใช่เลสพูดผิด ไม่ใช่บูเลยวะ
มันไม่อร่อยเท่าหรือเปล่า
เฮ้ย
ชอบแบบ
เฮ้ย
ชอบแบบสีอื่น
ต้องมันต้องมันต้องกินโคโค่แม็กเท่านั้นนะดิ
โอ้จบแล้วไอ้เหี้ย
เขาจะ
ไอ้เหี้ย <laughs> คนละเรื่องเลยไปไกลเลยสัตว์
มันจะบูไปแล้ว
<laughs> บอกอะไรต่อดีวะเกมนี้
อารอน
โหดไปปะวะทารอน โอ้โหพุ่งตัว อย่าเล่นเลยอย่าเล่นเลยพอแล้วพอแล้วพอแล้วพอ เชื่อแล้ว ไม่มีใครมาแล้ว
ไม่เห็นลิงวิ่งมา นี่ลิงเจอมวย คอมโบ มวยไทยไปทีเนี่ยไม่ได้ทุบ
ป้อมกลางกันเถอะเพื่อนๆล่ะ เฮ้ยเชี่ยระวังนะตรงกลางอ่ะใครอยู่วะ ไม่ค่อยมีใครอยู่เท่าไหร่นะเล่นยาวไม่ได้นะสามวิทอนถึงถ้าเล่นต่อเล่นได้ละเล่นได้ละ
ไปดีกว่า
เล่นป่าก็ได้เล่นป่าล่อก็ได้มีทอนอยู่แบ็คหลัง
ดูลิง
<laughs> ดังโปร
แตก
บอก บอกเลยว่าดังโปร
โอ้ยโดนตูม
อ้าวเฮียเหยียบแท็บอยู่นี่วะ โอ้ยเจ็บจงเบย โอ้โหซาดสูบแม่นจังวะ
มือสไนมือหนึ่ง
อ้า ซีดเลยอ่ะ มือหนึ่งนี่คืออะไรเพิ่งซื้อ
<laughs> ถือมือเดียว
เพิ่งซื้อ <laughs> ป้ายแดงอ่ะ
หนึ่ง
Your team has destroyed a tower.
โอเคสวยอยู่
โหป้อมขวานิดเดียวเองว่ะ
Your team has destroyed a tower.
หลบได้ด้วย
เฮ้ย
เดี๋ยวขวาแตกแล้วค่อยปล่อยขวาคืออะไรวะฮัลโหล
ป้อมไม่แตก
นี่แน่
เฮ้ย ทำไมมันไปอันตีตรงนั้นวะ โดนมวยถีบเหรอ
กดปิดหรือเปล่าวะ
ไอ้ศาสตร์ เอ็ม วี พี เฉย กูงง
เฮ้ยพี่เราออกจะโหด
กูทำอะไรดีกว่าเกมเนี้ย เดี๋ยวคะแนนกูชนะทอนได้ไงวะ
อืม
ฮะ
assist เยอะเปล่า assist เยอะ
อ๋อเหรอ มาดูแบบสดๆ คอมเมนต์แบบสดๆ ได้ที่ช่อง pjy Gamer ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ